ทำไมหัวกูเถิดช่างมันฮัลโหลสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีเข้าสู่เกม Spookware นะครับผม Watch Party นั่นเองนะฮะผมมาเล่นภาคแรกของ Spookware เนาะ Spookware ตอนแรกเนี่ย มันมาโผล่ในเกมจอยผมก็เคยได้ลองเล่นไปรอบหนึ่งแต่ว่าความสามารถยังมีไม่ถึงแถมผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นเกมแบบนี้ไปทำไงตอนนี้ก็เห็นว่ามันมีเป็นคอลเลกชันแต่ก็จะมีไปวางขายใน Steam เร็วนี้ด้วยผมก็เลยว่าไปงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ครบก่อนดีกว่าถ้ามีเวอร์ชัน Steam ผมจะลงมาเล่นอีกนะครับผม Spookware นี่เกมแรงบันดาลใจมาจาก WarioWare นะฮะ WarioWare จะเป็นเกมแนว Time Attack แล้วก็ใช้ไหวพริบและความไวเป็นที่ตั้งนะครับผมใช้ Arrow Key เป็นตัวหลักนะฮะขึ้นลงซ้ายขวาเนาะ มาดูเกมแรกกันดีกว่า R Hunt ใช่ไหมครับ H A U ไม่ทัน ช้าไปเลเวลต่อไปครับ อ่าเปิดไฟแช็กพอดี โอ้ต้องเป็นทริคที่ต้องใช้บ้างแล้วละ เอาครับผม อ่าดูดวัว โอ้ยวัวว่าว วัวว่าวไม่ทัน แซด ต้องชนะสี่สิบครั้ง ไม่สตาร์ทแฮะ ยากจังเลย ต้องต้องได้ผมว่าต้องได้สักรอบ แต่ว่าอย่างแรก หาแผ่นแรกแผ่นที่สอง แผ่นที่สามเจอทุกเพจมาครับผมชนะรอบแรกครับเติร์ดเติร์ด อ่า หมุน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 ทับผีไม่ทัน หมุนยากอ่ะ อ่าหาอะไรนะ หาอะไรนอนนอนเสีย ผมไม่ทันอ่านนะฮะ นั่นเขาอยู่นั่นไง เขาผ่านไปได้ด้วยดีนะ อ่ายิงหัวเอาไม่ทัน ผมมัวแต่อ่าแต่จังหวะใช้กับคีย์บอร์ดมายังไม่ชินนะฮะ อ่าตัดขาได้สวย อาหารเย็นพร้อมเสิร์ฟโอเคหัวใจเดียวเหมือนเดิมแต่รอบนี้ชนะได้สามครั้งนะฮะ หยิบโทรศัพท์ฮัลโหล แต่ไม่มีใครอยู่อีกสายหนึ่งเลย วัด จะพยายามทำไมไม่รู้ โอเค ดูดครับดูดได้ตัวแรก ค่อยๆ ตัวที่สอง สามทำพอดีกลับไปยัดแม่ได้ห้าครับ เหลืออีกสิบห้า โอ้ยไม่ทัน มันผม เผลอรีบไม่เป็นไร รอบนี้จะต้องเก็บหัวใจทั้งสามดวงไว้ให้ได้ เอาวะตัว S S E R E A M อยู่นู่น M อยู่นู่น โอ้ยไม่ทัน M อยู่นู่น โคตรไกล ทำยังไงให้ได้อะ มันต้องสตาร์ทยังไง โอเค แผ่นแรกเจอแผ่นแรกเจอ แผ่นสามเจอ ง่ายๆ เซนเดอร์ไปง่ายมากเติร์ดเติร์ด เขาว่า อ่า headshot ยังยิงหัว ตัว ตัวมอข้าวมอแกงลิง ไปไหนนั้นเนี่ย อยู่นี่ไง หัวตุ๊บป่อง เหลือหัวใจเดียวอีกแล้ว เซ็งจังเลย หมุนไม่ไวพออ่ะ หมุนไม่ไวพอ หมุนไม่ไวพอ เตอเตอเตอเหลือสามดวงว่ะ S C R E A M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  สครีมมันหมายถึงอะไรกันแน่ผมว่ากรีดไง ทำไมถึงถาม ว่ายถาม อ่าค่อยๆกดเทียสองทีอะไม่ต้องรีบชิบหาย ห้าครับรอบนี้ รอบนี้ครบ ครบ ครบสามดวงหัวใจยังไม่หายหกครับ อย่าหมุน ไม่ได้ทำไมอ่ะ สอง สามแผ่น สตาร์ทรถก็ไม่ติดติดยากมากอะ ไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ หมุนยากมากเลย เจอง่าย อย่างน้อยก็ได้มาแปดนะสถิติใหม่เติร์ดเติร์ดเติร์ด หยิบ อ่ะได้มาเก้า เติร์ดเติร์ดเติร์ดอย่าเอาหมุน เอาละตอนนี้ครึ่งทางครับครึ่งทางของยี่สิบแล้วเป็นยังไงต่อเป็นยังไงต่อ ครึ่งทางของยี่สิบ S C R E A M M M สิบครับครึ่งทาง โอ้ยนิดเดียวผมเบื่อปุ่มหมุนหมุนมากเลยโอ้ดูดอีกแล้วเอาละ ต้องให้ได้มากกว่าสิบ เอ้าได้เฉย ค่อยๆหมุนไม่ต้องรีบรีบหมุนไปก็ไม่ติดโอเค อ่าครั้งแรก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 ปิดได้ครั้งแรกปิดได้ครั้งแรกปิดประตูได้ครับ เติร์ดเติร์ดเติร์ดมาครับ โอ้ยทันพอดี เติร์ดต่อไปครับต่อไป S P O K K K ว้าโอ้ย Y Y ผมไปประตูแซด สปูกี้ วัว ยานแม่อ่ะ โอ้ยไปไปเส้นเส้นระเบิดชนวนระเบิดทีเดียว อุ้ยทันเช่นปลายเส้นชนวนระเบิดเก้าครับเก้าอยู่เก้าอยู่ เร็วขึ้นครับสิบแล้ว เร็วกว่านี้ไม่ได้ แย่จังเลยจะมีขั้นไหนที่ผมชนะง่ายๆไหม Next level Spooky P O Y น่าคือว่ายังไงล่ะถามหมายถึงอะไรอ่ะ โอ้ยไม่น่ารีบเคาะ เอ้าผมอ๋อต้องเร็วกว่านี้ โอ้ช้าก็ไม่ได้ โอ้ยฟักทอง ฟักทองยานแม่เข้า โอ้ยหัวใจดีไว้แล้วสติหาย หมดตัว ผมยังแพ้เกมนี้อยู่อ่ะรอบสุดท้ายครับ ไม่ได้ก็ลบ แล้วก็เล่นใหม่ อ่ารอบนี้หาไม่เจอเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อ้าว หายอ้าวรอบนี้หายเลย เออ เออ เคาะไม้เพื่อหา <laughs> กระดาษโอเค อ่า ทัน เกือบโดนแสนไล่จามหัว โอเค เติร์ดเติร์ดเติร์ด เอ้า ใส่ ใส่แค่นัดเดียวยิงได้ด้วยโอเคไม่เป็นไร จะช้าไม่ได้นะฮะ ห้า สถิติจะเป็นยังไง อึ๊บ หยิบ เห็นเป็นใครรับสายครับ ต้องได้สักยี่สิบสักครั้ง จะได้ชนะเกม ขอชนะเกมสักหนึ่งครั้ง กูก็ไม่อยากออกเกมไปกลางคันหรอก <sighs> เจ็ดครับ ไม่ทันนะ อ๋อนี่หัวนี่ก็ อยู่ไหนอะรอบนี้อ๋ออยู่นี่ แปดครับ สปูกี้ รอบนี้ไวจำได้ครับ อ่ะพอพอพอ ไม่ไหวอะหัวใจ เหนื่อยมาก